ด้วยเทศบาลเมืองวารินชำราบ จะทำการเก็บถังขยะออกจากถนนสายหลัก เนื่องในกิจกรรมถนนปลอดถังขยะ ตามโครงการวารินร่วมใจรักสิ่งแวดล้อม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกำหนดพื้นที่นำร่องในถนนสายหลักได้แก่ ถนนสถิตนิมานการ จากแยกองศาถึงแยกจ่าเฉย และถนนกันทรลักษ์ จากแยกจ่าเฉย ถึงแยกโลตัสวาริน โดยถนนเส้นนี้จะปลอดถังขยะตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป โดยเทศบาลจะจัดเก็บขยะทุกวัน ตั้งแต่เวลาตีสองถึงหกนาฬิกา จึงขอความร่วมมือประชาชนทุกท่าน คัดแยกขยะก่อนทิ้ง แยกน้ำออกจากขยะ มัดปากถุงให้เรียบร้อย หรือใส่เข่ง ถังใบเล็ก วางไว้บริเวณทางเท้าก่อนเวลารถจะเข้าเก็บขยะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง ร่วมกันทิ้งขยะ ถูกที่ถูกเวลาและถูกวิธี ถนนเราจะสวยงามและปลอดถังขยะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองวารินชำราบ ขอขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้